จากรอมานานนะครับมาดูปริศนาใต้น้ำนะครับฉวยครับพี่รองครับท้ายเรือ จับขวาโอ้ดึงดึงนะครับ คือได้ใจครับตอนนี้ ไม่ใช่ได้ใครนะครับได้ใจครับ นี่นะครับเหมือนเดิมครับไตวุฒินะครับจำเทียน ครับ โอ้ดึงดึงดึงโอ้ย อาศัยตะกั่วมาแล้ว มาดูกันนะครับอะไรครับ เสร็จตะกั่วเรียบร้อยครับ
เออต้องใส่ยึดเป็นเกียร์
โอ้
โอ้เกยเกย
เลยครับ Golden Snapper ครับได้เวลามาออกมาแล้วครับจากรูครับ ไซส์สวยครับพี่น้องนี่นะครับ
เอาหัวคืนผมมา
อ่าเดี๋ยว เราจะของโมผลงานนะครับชูโชว์ผลงานนิดนึงนะครับ
ชูชู
นี่เราจัดนะครับถ่าย YouTube ตัวนี้ไปลง YouTube โลกนะครับ นี่ครับไซส์สวยครับ Golden Snapper นะครับหรือไผ่สีทองนี่นะครับ ดูพี่ใหญ่แล้วมากครับป๋าเล็กนิชแนลนะครับ มี action ท้ายเรืออีกนะครับตอนนี้ ดู สวยนะครับ ต้องกงเดิงอีกแล้วนะครับ
ห้ามออก
เกยเหมือนเดิมนะครับ
เกยปะ
โอเค
เกยแล้วเหรอ
เอาแต่ตัวเอาเอาปล่อยปล่อยสายมาหน่อย
เลือดปวดลงครับ ไปสายปลด อ่าตอนนี้ไต่พัฒนาการอยู่ท้ายเรือนะครับ
โอ้โหต้องเรา
มาแล้วครับนี่ครับ Golden Snapper
โอ้ ย
นะครับฝีมือพี่ใหญ่นะครับ ครับ
โอ้พี่นะครับ
เฮ้ยขา อ่าครับปักไว้นะครับ นะครับไซส์สวยครับอ่านะครับ ลองเบ็ดนะครับพี่ใหญ่ จะจับใกล้เบ็ด
ระวังระวังระวังเดี๋ยวผมผมกลัวเบ็ดหลุดแล้วมันจะกระแทก
ครับนี่ครับผลงานครับ งามนะครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่